ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขนอาจารย์สมหวังก็ได้มาตามตัวดีๆเด็ดๆจากปู่ลายนะครับมื้อนี้ปู่ลาย เพิ่นก็สิเอาตัวดีๆเด็ดๆฝากพ่อพี่น้องเนาะครับเป็นแนวทาง ให้กับพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขนเด้อนี่คืออาสมของปู่ลาย นะครับปู่ลายเพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขนมาตลอดครับพ่อพี่น้อง
ว่ากันเพิ่นได้ 5005
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ครับ
งวดวันที่ผ่านมา5005ละ
5005แต่ว่าออก0660เนาะ ครับเอาพ่อพี่น้องก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเด้อจากใดก็ตามผมมาเด้อพ่อพี่น้องนะครับ อาจารย์สมหวังปูแปดศอกนะครับ ก็ได้มาหาปูไล่ มานอนมาภาวนาอยู่นี่งวดที่แล้วก็ได้92อยู่ตำหนักเพิ่นก็ออกตรงๆครับพ่อพี่น้องนี่คืออาจารย์สมหวังครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้เพิ่นสิได้โตใดฝากพ่อพี่น้องก็ เบิ่งนะครับไปเป็นแนวทางนะครับโตดีๆเด็ดๆฝากพ่อพี่น้องคือแนวทางเด้อพ่อพี่น้อง นะครับคือแนวทางเพิ่นก็อยากโปรดอยากผายให้เฮามีโชคมีลาภเด้อพ่อพี่น้องเอาจังใดก็ตามไปเบิ่งปูไล่เด้อพ่อพี่น้อง สวัสดีครับปูไล่
สวัสดีครับอาจารย์ส้มหวังอาจารย์สมหวัง
โอ เป็นจังไดปูไล่เป็นจังได
ฝันดีเมื่อคืนนะครับฝันดีฝันดีฝันดี
ครับ เมื่อคืนคือว่าคักว่าเนี่ยแท้
ฝันว่าอยู่โรงคงกระพันบุละ
อือหือ
จุดบังไฟเขาขึ้นกันโอ้ยแตกมากครับว่าแตกตึ้มเลยบังไฟ
เด้ โอ้โห
วันไหนไปจับหลานหลานมันหนีวะนี่
อือหือ
หลานแล่นนี้กอดได้
อืม
นี่ละเลขก็ได้
อืม อืมอืม
นี่
เดี๋ยวเอาฝันความฝันเว้าความฝันนะครับปูไล่
ฝันว่า
ฝันวางไหนเนี่ย
ไปฟ้อนในงาน ของคืนฝันว่าของคืนเมื่อคืนนี่ฝันว่า
อืม อืม
บุญบังไฟบ้านโคกสำราญ เก่งหลายว่ามีผู้ว่าไก่ได้ดอกเขาย่าน
อืม
ก็เลยว่าอ้าวกูคือคันกันมันหูเมียยังคันโตอยู่ครับคันหยาบหยาบหยาบเลย
อืม
ก็เลยว่า เขาจุดบังไฟอย่าไปบายอย่าไปบายเจ้าออกดีบังไฟอันสามขาไหม
อืม
แตกตึ้ม
อืม
ก็ว่าเป็นยัง
อืม
มีแต่นั้นบังเนาะตกปุกแล้วข้างๆน่ะ
อืม
ก็เลยเอ้าเลขตัวนี้มีผู้สาวก็มักบัดฟ้อนไป
อืม พี่
มีกวดเราอยู่สองกวดตั้งอยู่
ครับผม
กวดเราสองกวดมันบุญไฟแม่มันคือว่ามีเหลาว่าท่าน
อืม
เลยจับมาให้กวดหนึ่งเทหดเจ้าของให้คืนข้างบัดนี่
อืม เฮ้งขึ้นคักแม่นบ่ครับปูไล่โอ
เทเราห้วดหัวเจ้าของบัดคืนหูเมียคืนยังขั้นหยาบหยาบอยู่
ยคือสุดยอดแต่ว่า ครับผม ครับผมอือฮึ
มานี่เลยตีใส่เลข
อือฮึ
จับหลานนั่นก็คือ 56อายุมัน
56แม่นบ่ครับ
56 56
ฝันเห็นหลานแม่นบ่ครับนี่
หลานตายไปโดนแล้ว
โอ้โห
จับมันอยู่แม่มันแล่นหนีมันของมันขึ้นด้วยกัน
ครับผม
อายุมัน56พศมัน12เอาบ่เอาดอกเอาจะหาอายุมัน
56 ปีเนาะ พศ12
บัดนี้ก็เลยมาได้เลขอีก
เอา
ลุกขึ้นมามาเห็นเงินนั่งอยู่เอ้ากูทับเงินเดือนห้าพศเกิดพศเงินนั่น549 49รัชกาลที่เก้า
549 549 ติ
รัชกาลที่เก้าเด้ นี่ละ
549เอาหาใส่น้ำบ่นี่อันนี้เป็น
ใส่รถใส่เลยเป็นสามตัว 549
เอา 549เนาะครับเอา3ตัวเนาะ549เนาะครับ
เลขหาใช้ทั้งนาน
549เอา
549เลขสามตัวนี่ตัวนี้
549เอาพ่อพี่น้อง
พอนี่ก็ เป็นพี่ไส้ เราก็ย่านได้บัดนี้เราบ่กล้าสู้ ผู้สาวเราน่ะมามักเบิดเดี๋ยวมาก็โอ้ยอยากเห็นเราฟ้อนมันเป็นกลางคืนกันกลางเว้นจริงนะสิเบิ่งคักตั้งแต่เป็นกลางเว้นล่ะผู้เขาออกมา
ครับผม
แล้วว่าเป็นเอ้าอายุเรา78พี่ไส้น่ะนะ
ฮะ
อายุ78
อายุ78ปี ครับผมเอา 78
บาทที่นี่42เนี่ยฝันได้มือก้อนมือนึงไปนะ42ฝันว่าได้ของหลาย
เอา
ใจเข้าไปใช้รถ10 ล้อเต็ม มีทุกสีเสียผ้าเบ้ยมีเบิด
ครับ
ทำเป็นเส้นบนผ้าแต่ละเส้นบ่เริ่มต้นถึกใช้10 ล้อก็เต็ม
เออ
กูจ่ายสูผู้ละสองสิ้นสองสิ้นบ่ราคาหน่อยนี่ก็ซื้อเป็นพันบน เอาพอได้ก็เอาออกหนี้พอได้แต่ออกหนี้เป็น10 กว่าคน เอาเลยกูให้แล้วผู้ละสองสิ้นสิ้นหนึ่งมันเป็นเซนบนแม่ผ่า เลยแบบเป็นเสียตัว <coughs> เป็นเสียตัวหนึ่งเขาตัดไว้ ก็เลยซื้อ ก็เลย
มัน
บักนึงมักซื้อน้ำเสีย
มั่นใจครับเป็นบ่ปูไล่
ก็ซื้อน้ำ แอดกลุ่มในบ้านนะว่าให้เขาซื้อน้ำเจ้าเนี้ยเสีย เขาตัดไว้หลาย
ครับผม
เสียกูเฮี้ยงผู้เฒ่าโอ้งามเนาะ <coughs> มันเอาเสียแจ๊ดละ <coughs> มันซื้อน้ำเท่าไหร่บัดนี้250ลงไปด้วย250
250บ่ซื้อน้ำ250บ่เอา
200 มีผู้เดียวมันให้เงินไหม
250
เท่านั้นละ250
250
เท่านั้นละ
ครับ250ก็คือ
250 นี่ตัวสำคัญด้วยกันเด้อ250นี่เท่านี้ละ
250อ้าวพ่อพี่น้อง
เอาเท่านี้ละจบ
250 250เด้อพ่อพี่น้อง
มันออกว่าหัน306บ่
306
แม่นบ่ล่ะโอ้ 394นี่ล่ะครับ
ครับ เอาปูไล่ ยกให้พ่อพี่น้องเขาเบิ่งนะ
มีเลขอยู่นี่คือ หาตัวนะ
ครับ
ไปมาตัวได้ก็ยังซื้อเด้อ
หางครับพ่อพี่น้องเอาพ่อพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเด้อเบิ่งแน่เลขกูไล่
นี่คือเลขปูไล่นะครับเด้อพ่อพี่น้องเลขปูไล่ก็คืองวดวันที่1
นี่
ก.ค 68ครับพ่อพี่น้อง
มี
มีตัวเด่นเพิ่นตัวเด่นก็คือ
56
56เนาะครับ แล้วก็549 87มาอีกตัวหนึ่งเขาซื้อเสียน้ำก็คือ250เด้อพ่อพี่น้อง
นี่ละมีเสน่ห์
42เลขบ่หลายตัวพ่อพี่น้องเอามักตัวใดกะ
เสียผ้าหลาย
ครับผม
โอ้ยใช้สิบล้อก็เต็มหมดแล้ว
ครับผม
ซื้อเบิ้งหามันแม่นเสียงโชคให้ร่ำรวยทุกคนเด้อโชคให้หมานเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เอาฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้องเฮาเด้อปู่ลาย
เอาละ
เพิ่นให้พรก็เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อ
โชคธรรมโชคสังฆโชคพุทธรวยธรรมรวยสังฆรวย นี่ละอวยพรให้โชคให้หมาน
สาธุโชคดีรวยๆครับพ่อพี่น้อง
ไปใส่ก็จับไปใส่ก็มาถือ
ครับพ่อพี่น้องเอาปู่ลายเพิ่นก็ให้โชคพ่อพี่น้องนะเด้อนี่เป็นแนวทางของปู่ลายเพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภ กับพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุนนก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อสาธุโชคดีรวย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 